ข่าวนะนายชัยพลก็ไปฟ้องร้องดำเนินคดีกับ นายอัจฉริยะเพื่อนผม นะครับนะไปฟ้องร้องกันที่ศาลอาญาก็เวลาเดียวกับผมนี่แหละครับ นะครับเห็นเรียกบอกว่ามีการไต่สวนแล้วก็จะมีการนัดฟังคำสั่งว่าคดีจะมีมูลไหมหรือว่าจะยกฟ้องไปเลยทีเดียว นะครับนะก็ดูกันนะครับว่าระหว่างนายอัจฉริยะกับนายชัยพล คดีหมิ่นประมาทจะเป็นอย่างไร นะครับนะเพราะว่านายชัยพลไปกล่าวหานายอัจฉริยะ เอาเรื่องส่วนตัวเรื่องหนี้เรื่องสินไปพูด ไลฟ์ทาง Facebook ชมรมช่วยเหลือเหยื่อ นะครับก็ว่ากันไปครับ นะว่ากันไปนะครับต่างคนต่างก็มีข้อต่อสู้ต่างคนต่างก็มีสิทธิ์ในการที่จะใช้สิทธิ์ทางศาล นะนายชัยพลก็ฟ้องนายอัจฉริยะ นายอัจฉริยะเขาก็สู้คดี นะก็ดูกันต่อไปนะครับว่าสุดท้ายแล้ว นะครับ ผลคดีจะเป็นอย่างไรนะครับเรื่องคดีหมิ่นประมาท นะครับก็คำว่าหมิ่นประมาทหมายถึงใส่ความผู้อื่น นะครับยืนยันข้อเท็จจริงในทางร้ายทำให้คนอื่นได้รับความเสียหายอันนี้เขาเรียกว่าหมิ่นประมาท นะครับ ก็ดูกันต่อไปนะครับว่าคดีระหว่างนายอัจฉริยะกับนายชัยพลสุดท้ายจะเป็นยังไงนะฮะคดีหมิ่นประมาทก็เป็นคดี นะครับเล็กๆน้อยๆนะครับก็ว่ากันไป ใครที่ นะครับสนใจเรื่องคดีหมิ่นประมาทก็สามารถมาเรียนกับอาจารย์เดชาได้ ก็มีหลักสูตรอยู่นะครับตอนนี้ก็คนสมัครมาเรียนก็เยอะพอสมควรแล้วนะครับ เรียนทางออนไลน์นะครับ นะเรียนผ่านระบบ Zoom ครับเรียนอยู่บ้านนะครับแล้วผมก็ นะสอนทางโปรแกรม Zoom นะฮะ นะครับเรียน3ชั่วโมงครับ นะค่าใช้จ่ายก็สอบถามได้นะครับที่ปักหมุดไว้ที่หน้า Facebook YouTube นะฮะ มีเบอร์ไลน์อยู่นะ add ไลน์ปุ๊บเขาจะมีรายละเอียด นะครับท่านจะได้มีความรู้เรื่องคดีหมิ่นประมาท คดีพรบคอม นะท่านจะได้รู้ว่า จะโพสต์ยังไงจะแชร์จะแสดงความคิดเห็นอย่างไรแล้วก็มีหลักสูตร สำหรับการทวงหนี้ก็มี หลักสูตรสำหรับการรับมือกับการทวงหนี้ก็มีทั้งหมด3หลักสูตรเพราะนั้นก็ ใครสนใจก็สมัครเรียนนะ สนับสนุนรายการทนายคลายทุกข์ด้วยนะครับแล้วก็ได้ความรู้ได้ประกาศนียบัตรได้เพื่อนฝูง นะครับก็เชิญนะ ส่วนเสื้อทนายคลายทุกข์ที่ผมใส่อยู่นี่ก็ใครสนใจสั่งก็สั่งได้สั่งจอง นะครับก็มีทั้งเสื้อยืดคอกลมนะ เสื้อ นะครับโปโลสีขาวนะครับแล้วก็มีอะไรฮะ แจ็คเก็ต นะสำหรับคนที่สนใจก็เรียนเชิญนะครับ นะผมโดนแฮ็กเฟซ เอาไปใช้ในทางที่ไม่ดีผมสามารถดำเนินคดีได้ไหมดำเนินคดีได้เลยครับ นะครับนี่คุณ อะไรตำพันลันอะไรเนี่ยนะฮะถามมาทาง TikTok นะฮะ ก็จะดำเนินคดีได้เลยครับแจ้งความก็ได้ฟ้องก็ได้ ถ้ามีตังก็จ้างทนายฟ้องได้เลยนะครับมีข้อสงสัยอะไรก็ add ไลน์ที่หน้า Facebook มาได้เลยนะครับ นะใครมีคำถามก็เชิญนะทาง Facebook YouTube TikTok นะฮะ นะครับนะก็ถามมาเต็มที่นะเดี๋ยวดูคำถามนะฮะ นะครับคดีสุดยอดนักร้องแห่งปีไปถึงไหนนะครับใครเอ่ยนะครับ นะครับ คุณอัจฉริยะเป็นจำเลยแล้วหรือ นะครับเป็นจำเลยครับโดนฟ้องเป็นจำเลยแต่ยังไม่อยู่ในฐานะเป็นจำเลย ก็เรียกนะครับเข้าใจนะ เข้าใจนะครับคุณ FHCG นะครับก็สู้กันต่อไปนะครับ นะครับไม่ต้องห่วงคุณอัจฉริยะนะก็เอาตัวรอด นะเดผมโดนเด็กอายุ19หลอกกู้เงินไป 30,000 ร่างสัญญาผ่านไลน์พร้อมเอกสารหลักฐานพอทวงคืนทางญาติท้าตีท้าต่อยฟ้องไม่ได้ ก็ฟ้องได้ครับ กู้เงินทางไลน์ฟ้องได้นะครับถ้ามีข้อความ2ประโยคประโยคแรกยืมเงินจำนวนเท่านั้นเท่านี้บาท ประโยคที่2จะใช้คืนมีแค่2ประโยคนี้ใช้ได้เลยครับ นะครับ นะครับว่ากันไปนะครับ วันนี้เป็นยังไงบ้างครับคดีของอาจารย์นะครับก็ยังไม่ไต่สวนจำเลยขอเลื่อนอยู่นะ จำเลยขอเลื่อน ไฟเลี้ยวอะไรขอถามเรื่องรถหน่อยครับไฟเลี้ยว เร็วผิดกฎหมายไหมครับ อันนี้ไม่เข้าใจนะอ่านแล้วงงนะ ครับ นะครับก็เชิญนะครับใครที่สนใจด้านข้อมูลข่าวสารก็เรียนเชิญเข้ามา วันนี้อะไรนะครับผมไม่ได้ค่ารถมอเตอร์ไซค์มาเกือบปีผมจะกลับมาจ่ายได้ไหม ผมไม่ได้ค่าอ่านแล้วไม่เข้าใจนะ พิมพ์ให้มัน อ่านรู้เรื่องหน่อยนะครับอ่านแล้วไม่เข้าใจต้องขอโทษด้วยนะครับ ก็เรียนเชิญพี่น้องประชาชนนะครับ เดี๋ยวผมดูนิดนะครับมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง ข่าวสารบ้านเมืองวันนี้มีอะไรนะครับการบ้านการเมืองนะ ดูแป๊บนึงครับ นะครับ การบ้านการเมืองมีอะไรนะครับ นะครับมีไหมจะดูนะ วันนี้ไม่ค่อยจะมีอะไรเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บ ดูข่าวสารดูอะไรนิดหน่อยนะ นะครับ นะครับมีไหมเรื่องการเมืองนะ นะครับวันนี้รู้สึกข่าวการเมืองจะเบามากนะฮะใครมีเรื่องการเมืองนะ นะครับ ทำไมปู่มุนีไลฟ์สดพาดพิงอัจฉริยะอันนี้ผมไม่ทราบนะวันนี้ก็เจอปู่มุนีนะ ก็ถ่ายรูปด้วยกันเพราะว่าผมก็รู้จักเขามานานแล้ว เข้ามายกมือไหว้วันนี้นะฮะ ไฟเลี้ยวเสียกะพริบไวครับ เขาถามว่าผิดกฎหมายไหม อ๋อไฟเลี้ยวเสียกะพริบไว ถามว่าผิดกฎหมายไหม อะไรก็แล้วแต่อุปกรณ์ที่ติดกับรถนะถ้ามันเสียหายก็ต้องซ่อม นะครับถ้าไม่ซ่อมก็ตำรวจก็อาจจะเรียก นะครับแต่ก็ควรจะว่ากล่าวตักเตือนนะเรื่องเล็กๆน้อยๆ นะครับ วันนี้คนรวยไปแจ้งคุณอัจฉริยะไหมคะ คนรวยบ้านกกอกวันนี้คุณชัยพลเขาเป็นโจทก์ฟ้องคุณอัจฉริยะ อยู่ในชั้นไต่สวนมูลฟ้องที่ศาลอาญานะ คดียังไม่ได้มีมูลนะครับ นะครับยังไม่มีมูล ถูกฟ้องเป็นจำเลยแต่ต้องมีมูลก่อนจำเลยจึงจะอยู่ในฐานะที่เรียกว่าจำเลย นะครับยังไม่มีมูลนะครับต้องรอก่อนนะ พระมหาสมปองออกโหนกระแสศรีสุวรรณบอกไม่ควรสึกพระมหาสมปอง นะครับก็ไม่ควรไปสึกท่านหรอกครับ นะส่วนท่านจะต้องมีการปรับปรุงตัวเอง นะครับในการบรรยายหรือไม่ท่านต้องคิดเองครับ ผมคงไม่มีปัญญาไปสอนพระ ก็เห็นพระมหาสมปองบอกว่าท่านจะปรับปรุงตัวเอง อันไหนที่มันดูสุดโต่งอันไหนมันเกินเลยไป หลวงพี่แกก็จะปรับปรุง นะศรีสุวรรณก็บอกแล้วว่าก็ไม่ได้คิดจะไปสึก พระมหาสมปองนะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรก็ว่ากันไปครับ ฟังอาจารย์มา20กว่าปีตั้งแต่อายุ40ตอนนี้60อาจารย์มีสุขภาพเหมือนเดิมขอบคุณครับ ทำอะไรก็ได้ให้นายกลาออกอ๋ออันนี้ก็คนอาจจะ อยากจะเปลี่ยนนายกนะเนี่ยผมอ่านให้หมดนะครับ ศาลสั่งคืนรถผมใช้ผิด ข้อหาอะไรครับ อันนี้ก็อ่านไม่ค่อยชัดเจน นะครับว่ากันไปนะ อันไหน อะไรนี้ผมไปโพสต์เฟซทำนองเหน็บแนมทั้งที่ไม่ได้โพสต์ชื่อนามสกุล แต่เขาร้อนตัวจะฟ้องผม ก็ คือการไปโพสต์เนี่ย ไปด่าใครก็แล้วแต่นะไม่จำเป็นต้องเอ่ยชื่อ นะครับก็สามารถดำเนินคดีได้ถ้าคนที่เขา มาติดตามรายการก็รู้ว่ากำลังด่าใครอยู่อันนี้ก็ดำเนินคดีได้เหมือนกัน นะครับเข้าใจนะ ลูกน้องสาวถูกรถชนตายประกัน จ่ายเงินต้อง ปรึกษาที่ไหน ประกันไม่จ่ายตังก็ต้องไปที่คปภ.นะครับอยู่ที่หน้าศาลอาญารัชดาหรือไม่ก็ต้องจ้างทนายไปดำเนินคดี ไปคปภ.ก่อนก็ได้ครับ นะครับ อยู่ประเทศไทยห้ามพูดการเมือง นะครับ จะได้อยู่สบายอย่างนั้นแหละรายการดีมีประโยชน์ นะครับใครอยากจะถามปัญหาข้อกฎหมายอะไรต่างๆนี่ก็โทรมาได้เลยนะครับ นะโทรได้เลยนะครับ เบอร์ก็อยู่ที่หน้า Facebook YouTube นะครับใครจะปรึกษาข้อกฎหมายอะไรต่างๆนะครับร้องทุกข์ร้องเรียนได้เลยนะครับ นะฮะนะครับ มาแล้วมั้งสายนะฮะ นะครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับถ้า อะไรครับ
เชิญเลยครับท่าน
ถ้าสมมติว่าผมเป็น สามีภรรยากันแล้วก็เขาติดไปแล้วก็ถ้ามี เขาไปลงลูกผู้ชายคนใหม่ถ้าเนี่ยถ้าจดทะเบียนสมรสแล้วเราเอาลูกของเราได้ไหมครับ
หมายถึงว่าเรามีเมียแล้วไงเนี่ยจดทะเบียนสมรสไหม
ใช่ ใช่ใช่ครับ
จดไหม
จบแล้วครับ
จดแล้วครับแล้วก็เสร็จแล้วทำไมเนี่ย
เขา หนีไปครับ
มีแฟนใหม่
ครับหนีไปคือว่า
แล้ว เราจะถามว่าไงครับ
ก็ไม่ได้ไปหาเลยไม่ได้คุยกันเลยเขาไม่คุยกับเราเลยแล้วก็ ถ้าสมมติว่าเราจะเอาเชื่อได้ไหม เพราะว่าในทะเบียนว่า
เอาเรื่องเนี้ย
ถ้าอยู่ในถ้าเราอยู่ในทะเบียนบ้านน่ะ เราเป็นในนี่อะไรอ่ะ ชื่อของเราอยู่ใน ทะเบียนบ้านอ่ะ
ไม่เราต้องการอะไรเนี่ยอันนี้เป็นคนประเทศไหนนะครับ
เป็นเจ้าบ้าน อ๋อผมเป็นคนไทยคนจังหวัดแม่ฮ่องสอนเป็นคนเกษียณครับ
คนประเทศนี้
คนประเทศไทยนะครับอยู่จังหวัดแม่ฮ่องสอนครับผมเป็นคน
ไม่แล้วจะถามว่าไงครับถามว่าไง
เกษียณครับ ถามว่าถ้าสมมติว่าเราจดทะเบียนสมรสอ่ะ ถ้าผู้หญิงหนีออกจากเราไปแล้วก็เขาให้เราเขาจะมาจากกับเราอ่ะ เราต้องทำยังไงครับ
ก็เราอยากหย่าไหมล่ะครับ
ไม่อยากครับเพราะว่าผมต้องการลูกอย่างเดียวอ่ะ
ถ้าไม่อยากหย่าก็ให้เขาฟ้องหย่าไปนะแค่นั้นเอง
อ๋อครับ
ครับแล้วไปสู้กันในศาลนะ
ครับ
ครับครับ
อ๋อครับครับ
ครับโอเคนะ
แล้วก็จะถึงว่าเรามีลูกด้วยกันแล้วก็เขาไปลงรูปผู้ชายแล้วก็เรามีหลักฐานแล้วก็อย่างเนี้ย เราเอากับเขาได้ไหม
เราก็ฟ้องเรื่องชู้เรื่องอะไรไปนะ
อ๋อครับ
ครับครับโอเคนะ
ครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ อาจจะฟังไม่ค่อยเข้าใจนะครับเนื่องจากว่า เป็นคนไทยทางภาคเหนือนี่ไงนะ เชิญนะครับสายต่อไปนะเบอร์โทรอยู่หน้า Facebook YouTube นะใครจะ